เลยครับ เดี๋ยวเราจะ
Ladies and gentlemen, we gone. Okay, don't be lazy.
มาครับเดี๋ยวขอสักทีนิดนึงครับ
เชิญครับพี่ครับ
ครับขออนุญาตครับเกี่ยวข้องกับสมาคมนะฮะเกี่ยวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ทีมไทยกับทีม ไต้หวันก็จะมา ต่อจากนี้นะครับ ผมมีประเด็นที่อยากจะเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบนะฮะ ในส่วนที่เกี่ยวกับการจัดการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ เรา คงมาตรฐานเดิม เอาไว้เช่นเดียวกับแมตช์ที่แล้วแมตช์ที่เราแข่งกับอิรักซึ่งมีผู้ชมแฟนบอลเข้ามา ชมกันมากนะครับแล้วเราก็เชื่อว่า วันพรุ่งนี้เราก็จะมีแฟนฟุตบอลของเราเข้ามาไม่น้อยเหมือนกัน นะครับก็คือเต็มสนามเหมือนกับที่เคยเป็นนะครับงั้นเราจะสตริกจะเข้มงวดในเรื่องอุปกรณ์ที่จะเอาเข้าสนามเหมือนเดิมนะฮะ8ประเภทที่เราเคยแจ้งไว้อย่างเช่นพวกไม้เซลฟี่พวกคันธงนะฮะกล้อง DSLR ที่สามารถบันทึกภาพได้ทุกอย่างจะเข้มงวดเหมือนเดิมนะครับ นะฮะแล้วในส่วนที่เกี่ยวกับบัตรผีที่จะมาขายหน้าสนามนะฮะเราก็คงมาตรการเดิมไว้ และโดยเฉพาะยิ่งเราจะเข้มงวดมากกว่าเดิมเราจะมีหน่วยจับนะครับเพราะเราถือว่า คนพวกนี้มาทำความเดือดร้อนให้กับแฟนบอลที่อยากจะซื้อบัตรเข้ามาชมนะครับไม่ว่าเขาจะได้มาด้วยวิธีการใดก็ตามนะฮะเราถือว่าการที่จะมาขายหน้าสนามแล้วทำให้ราคาสูง แล้วแฟนบอลที่ไปเคยไปขอซื้อตามช่องทางปกติไม่ได้เนี่ยเราจะเข้มข้นกว่าเดิมนะเราได้วางมาตรการเอาไว้แล้วนะครับส่วนในส่วนที่มีผู้สื่อข่าวถามมาเกี่ยวกับเรื่องมาตรการใบเหลืองของทีมฟุตบอลนะครับที่ถามผมมาเป็นการส่วนตัวก็ผมได้สอบถามทาง match commissioner เมื่อการประชุมสักครู่เนี่ยนะครับก็มาตรฐาน ก็คือว่า2ใบเหลืองเท่ากับ1แมตช์นะฮะก็เหมือนปกติทุกอย่างนะครับงั้นทีมเราที่ติดใบเหลืองไว้ก็ใช้มาตรฐานเดียวกันกับทีมไต้หวันนะครับ2เหลืองต้องเว้น1แมตช์นะครับและในส่วนที่เกี่ยวกับการจราจรและเกี่ยวกับความปลอดภัย โดยทั่วไปนะครับเราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากสน.หัวหมากนะครับและวันนี้ท่านผู้กำกับของสน.หัวหมากเนี่ยก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วนะฮะผมยังจริงๆอยากจะขอให้ท่านผู้กำกับช่วยทำความเข้าใจแล้ว เล่าให้เพื่อนผู้สื่อข่าวฟัง
นะครับ และสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมพันตำรวจเอกสรายุทธ จินวัฒน์นะครับเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลหัวหมากนะครับได้รับมอบหมายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับโดยท่านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นะครับท่านมีความห่วงใยนะครับในเรื่องของความปลอดภัยและปัญหาการจราจรของพี่น้องประชาชนนะครับจึงได้ดำเนินการนะครับกำหนดวางมาตรการในเรื่องของความปลอดภัยนะครับและจัดการจราจรให้นะครับเกิดความปลอดภัยสูงสุดและนะครับ ลดปัญหาการจราจรที่จะส่งผลกระทบในภาพรวมและอำนวยความสะดวกการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางมาชมฟุตบอล ในวันพรุ่งนี้นะครับครับในส่วนของในเรื่องของมาตรการนะครับด้านความปลอดภัยนะครับทาง กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับได้กำหนดให้สน.หัวหมากนะครับ เป็นผู้รับผิดชอบนะครับและกองบังคับการตำรวจนครบาล 4เป็นผู้คุมการปฏิบัตินะครับจัดกำลังเข้าไปดำเนินการในเรื่องของความปลอดภัยนะครับโดยแบ่งออกไป3ส่วนครับคือส่วนชั้นในชั้นกลางและชั้นนอกนะครับซึ่งทั้ง3ส่วนจะมีผู้รับผิดชอบและจัด กำลังที่ตำรวจนะครับและฝ่ายรักษาความปลอดภัยของทางสมาคมนะครับและผู้จัดเข้าไปดำเนินการนะครับรวมไปถึงทางด้านสมาคมที่จัดนะครับเจ้าหน้าที่ในเรื่องของการตรวจสอบซึ่งในส่วนชั้นในก็คือบริเวณสนามราชมังคลานะครับ ทั้งภายในนะครับโดยรอบนะครับส่วนที่2คือพื้นที่ชั้นกลางคือภายในกกท.ส่วนที่3คือพื้นที่ชั้นนอกคือบริเวณถนนรามคำแหงนะครับถนนรามคำแหง24นะครับและพื้นที่ชั้นนอกทั้งหมดได้วางกำลังนะครับเป็นลักษณะโครงข่ายใยแมงมุมเพื่อที่จะ สามารถที่จะแก้ปัญหานะครับและสามารถที่จะบรรเทาปัญหาต่างๆนะครับสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนได้ว่าในกรณีที่เกิดมีนะครับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ดีนะครับหรือเป็นการสแกนนะครับบุคคลนะครับหรือวัตถุต่างๆที่ต้องสงสัยในการที่จะนะครับสร้างผลกระทบนะครับในการตระหนกหรือความหวาดกลัวต่างๆนะครับส่วนนี้เราใช้มาตรฐานสากลในการที่จะเข้าไปดำเนินการ ในส่วนของด้านการจราจรนะครับก็จะมีการดำเนินการในเรื่องของนะครับปรับพื้นที่ของการรับส่งสิ่งต่างๆที่เป็นปัญหาในอดีตนะครับเช่นการรับส่งผู้โดยสารของรถแท็กซี่หรือรถสาธารณะนะครับเราก็จะมีการปรับจุดจอดนะครับที่จะสามารถเข้าไปเป็นส่วนเว้าที่บริเวณหน้ากกท.นะครับจะทำให้ลดปัญหาได้มากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับขอ ฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะครับที่จะเดินทางมาชมฟุตบอลนะครับขอให้ใช้ระบบขนส่งสาธารณะนะครับจะเป็นรถแท็กซี่ก็ดีนะครับหรือว่ารถโดยสารสาธารณะนะครับรวมไปถึงการเดินทางเป็นหมู่คณะนะครับจุดจอดรถต่างๆนะครับก็ได้แก่ห้างสรรพสินค้าที่อยู่ใกล้บริเวณ สนามกีฬานะครับแล้วก็ทางด้านพื้นที่บางส่วนนะครับของทางด้านถนน นะครับพระราม 9นะครับ รวมไปถึงถนนทางด้านถนน หัวหมากนะครับที่จะมีพื้นที่บางส่วนนะครับแต่ก็ตามนะครับที่ผ่านมาไม่เพียงพอในการที่จะ จอดรถนะครับบางท่านนะครับมีการจอดรถแล้วก็โดยสารรถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับเกิดปัญหาก็คือว่าไม่ได้สอบถามในเรื่องของราคาให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับเกิดการโกงราคาของรถจักรยานยนต์โดยสารรับจ้างนะครับ ซึ่งจุดต่างๆเหล่านี้นะครับขอให้ตรวจสอบนะครับให้ชัดเจนก่อนว่าค่าโดยสารเท่าไหร่ ถ้าหากมีปัญหาอย่างไรก็ตามนะครับให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับหรือโทรเข้าไปโทรศัพท์หมายเลข191นะครับเพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบดำเนินการและหยุดการทำการที่ค้ากำไรเกินควรของรถจักรยานยนต์รับจ้างครับ สำหรับในส่วนของทางด้าน มาตรการเกี่ยวเรื่องของคนที่นำบัตรนะครับชมฟุตบอลมา จำหน่ายเกินราคาก็คงแบ่งเป็นส่วนๆดังนี้ครับส่วนแรกคือนะครับทางฝ่ายสมาคมได้จัดเจ้าหน้าที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่นะครับของตำรวจของสน.หัวหมากนะครับและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของกรมการตำรวจนครบาล 4ที่ระดมกำลังเข้ามาปฏิบัติในครั้งนี้นะครับก็จะมีการในการตรวจสอบครับอย่างแรกก็คือคงตรวจสอบว่า บัตรดังกล่าวเป็นบัตรปลอมหรือไม่ นะครับเพราะถ้าเป็นบัตรปลอมเนี่ยนะครับก็จะเป็นความผิดนะกฎหมายอาญาที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับส่วนที่2ก็คงเป็นลักษณะของการขายบัตรเกินราคาซึ่งส่วนนี้ก็คงต้องนำมาตรวจสอบ แล้วก็จะต้องทำเป็นลักษณะของทำประวัติไว้ก่อนนะครับว่าบุคคลดังกล่าวนะครับ ที่เข้ามาดำเนินการครั้งนี้นะครับกระทำการบ่อยครั้งหรือไม่เพราะในส่วนของสน.หัวหมากเนี่ยนะครับมีฐานประวัติเดิมอยู่ได้ประสานทางสมาคมฟุตบอลแล้วว่านะครับว่า มาตรการเนี่ยในการที่จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับในการพิจารณาต่างๆเนี่ยนะครับก็กำหนดเอาไว้แล้วนะครับก็อยากฝากไปถึงผู้ที่มีการซื้อบัตรเก็งกำไรไว้นะครับก็ขอให้นะครับอย่าหยุดการกระทำนะครับในการที่จะขายบัตรเกินราคาเพราะทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้จัดเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับในการเข้าไปตรวจสอบและเรื่องหมายได้มีกำหนดไว้แล้วนะครับว่าจะไม่ให้ดื่มคือมหาวิทยาลัยรามคำแหงและจำหน่ายสุราเพราะฉะนั้นก็ขอครองศีลไม่ได้นะฮะเหตุ จบในส่วนของแจ้งให้กับน้องสื่อมวลชนทราบเพียงเท่านี้ครับ นะครับ
ในส่วนของ
ก็ในส่วนนี้นะครับก็จะมี2ส่วนครับส่วนของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติและฝ่าย Security ของทางด้านสมาคม นะครับผม ขออนุญาตว่า ตัวเลขที่ชัดเจนขออนุญาตปกปิดเป็นเชิงยุทธการนะครับ ก็จะเป็น ตัวก็คือประมาณ 1,000 คนขึ้นไปครับ
各位记者朋友们，大家好，大家午安。针对我们明天的对客场，我们对战泰国队。当然我们现在也都知道，现在目前泰国队的积分是排在榜首，是排在榜首。我相信也是一支算是一级的球队啦。所以说我们明天遇到泰国队在客场当然我们也是会全力以赴，希望能够拿下胜利啊。对。
Good evening, ladies and gentlemen. It's a great pleasure to be here in Bangkok. This is our coach, Mr. Chan. As we know that the Thailand team is the top. To see what we can get for the result.
มาเตะกับทีมชาติไทยซึ่งเป็นทีมที่เขาคิดว่าเป็นตัวท็อปของกรุ๊ปอะค่ะเหมือนกับว่ามีเลเวลที่สูงที่สุด แล้วก็เขาคิดว่าการเกมพรุ่งนี้ก็ค่อนข้างยากสำหรับเขาเหมือนกันค่ะ
当然，我们明天对战泰国，我们后面还有，17号对战伊拉克，还有明年的3月对战越南。当然，我们希望说，我们现在目前我们的积分是0分嘛，但是我们也希望在这3场里面，希望能够抢下积分啊，这是我们的目标啊，也是我们的梦想。
ก็จากที่เขายังไม่ได้คะแนนเลย ก็ทำให้เกมต่อๆไปเนี่ยเหมือนกับเป็นแรงกระตุ้นให้เขาต้องทำคะแนนให้ได้อะค่ะ
我在座的媒体女士先生们，如果你是总教练的话，我相信你们也是一样会针对这个球员做好防范的措施啊，这是肯定的。
ค่ะ ทางโค้ชเขาก็มีแผนการของเขาเพื่อที่จะรับมือกับธีรศิลป์อยู่แล้ว แต่ว่าก็ขอเก็บไว้
当然是在泰国主场，不过我们会尽力的守住这个大门，然后想办法去攻破泰国队的球门这样。然后我相信这是一场很精彩的比赛。
ค่ะก็คือนี่คือเป็น goalkeeper ของทีมเขานะคะมิสเตอร์ลีก็ได้พูดเกี่ยวกับว่าเกมต่อไปเนี่ยมันค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเขาจะดูเกมรุกก่อน แล้วก็เมื่อมีโอกาสก็จะทำเกมรับให้ดีที่สุดอะค่ะเกมรับก่อนแล้วก็รุกทีหลัง เหมือนกับให้ความสำคัญเกมรับก่อน
ค้างไว้หน่อยครับ
โอเคนะครับ
ก็สมบูรณ์ 100% นะครับ ก็จะมีแต่ก็เจชนาธิปคนเดียวนะที่ต้องทดสอบความฟิตอีกสัก วันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ที่เหลือก็ทุกคนสมบูรณ์ 100% พร้อมที่จะแข่งพรุ่งนี้แล้วครับ
พี่ตีครับพูดถึงเกมวันพรุ่งนี้หน่อยครับว่า
จากที่ฝึกซ้อมกันมาก็ ได้เห็นความสัมพันธ์ในทีมครับแล้วก็ความฟิต ความกลมเกลียวกันในทีมค่อนข้างที่จะดีมากแล้วก็มีความฮึกเหิมในเกม วันพรุ่งนี้ครับผม
พี่น้องท่านอื่นครับมีคำถาม
ก็ เราก็อยากเชิญชวนให้เขามาเล่นเกมรุกเหมือนเดิมนะที่เราไปเยือนเวียดนามนะครับ ก็เพื่อที่จะให้แฟนบอลที่ 4-5 หมื่นคนของทีมชาติไทยนะครับ ได้สนุกกับเกมในวันนั้นนะครับ
โค้ชมอเกษตรครับ ตอนนี้กดดันไหมครับทีมชาติไทยเพราะว่าต้องเล่นในบ้านนัดสุดท้ายตอนนี้ครับ
อะไรนะ
โค้ชมอเกษตรกดดันไหมครับว่าหมายถึงว่าทีมอะครับว่าต้องเล่นในบ้านตอนเนี้ยครับนัดรอบแบ่งกลุ่มอะครับตอนเนี้ย
ก็ ทางทีมไม่รู้สึกกดดันเลยนะครับ เพราะว่าก็ เราให้ เด็กได้ผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์มากที่สุดนะครับ ไม่ได้กดดันว่าเราจะต้องยิงให้ได้มากหรือว่าจะต้อง อะไรนะครับ ขอให้ได้3แต้มก็พอครับ ดูฟอร์มที่ไหนฮะ
ที่อุ่นเครื่องโอสถอะครับ
อ๋อพอดีทางโก้เขาดูนะครับผมก็คิดว่า เราต้องเล่น ให้รัดกุมนิดนึงนะครับ เพราะว่า เราคิดว่าเขาจะต้องมาเล่นเกมรับ มาก แล้วก็อาจจะโต้กลับได้ดีนะครับ เรา ก็ไม่ประมาทนะครับ